ครับวันนี้มีสัญลักษณ์พิเศษ มาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง กับสิ่งที่เคย นำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้เกี่ยวกับสามเหลี่ยมบนเนินอาทิตย์นะคือนานแล้วแหละก็ทำไปหลายก็จะเป็นปีแล้วแหละเนี่ย มาเห็นอีกมันก็ตอกย้ำอีกเลยจะเอามาให้ดูว่าใครที่มีสามเหลี่ยมบนเนินอาทิตย์เนี่ยมันดี มันมีชื่อเสียง มันมีความสำเร็จมันมีการได้การยอมรับ จากงานที่ทำไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ทำงานใหญ่ใกล้ชิดนายจำคำนี้ได้ไหมที่ผมเคยพูดนะก็นี่แหละ ต่อไปจะมีชื่อเสียงที่ดีนะครับ คือต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบว่ามันขึ้นอยู่กับอิสระลอยๆของมันนะแต่นี่มันจะมีเส้นหนึ่งมาอยู่ข้างๆเนี่ย นะครับเส้นนี้จะแอบอยู่ข้างๆอันนี้ไม่เสียนะครับนี่เพราะว่ามันถูกแยกออกมาให้เป็นสามเหลี่ยมโดดเด่นของมันอยู่แล้ว ทำงานใหญ่ใกล้ชิดนายหรือคนใหญ่คนโต คนมีเกียรติคนมีตำแหน่ง คนที่มีลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้เนี่ย จะได้เกี่ยวข้องด้วย ได้อยู่ใกล้ๆได้ทำงานด้วย ซึ่งมือนี้ก็เป็นเช่นนั้นอีกนะมันก็เลยมาตอกย้ำตอกย้ำกับสิ่งที่เคยอัดลงมาแล้วก็เลยมาย้ำให้อีกว่ามันเป็นเช่นนั้นจริง นะครับ ใกล้ชิดแบบไหนก็เรียกว่า อันนี้ก็คือให้ชื่อย่อว่า อยู่รับใช้ คนในราชวงศ์ นะครับเนี่ยคนนี้นะ อยู่ใกล้ชิดในคนในราชวงศ์นะครับมลหม่อมหลวงนะครับ บอกได้แค่นี้นะ และก่อนหน้านี้ก็เคยดูมาเหมือนกันแต่จะเป็นเส้นที่โดดๆนั่นด้วยนะมันเหมือนถึงตำแหน่งเลยนะถ้าเป็นสามเหลี่ยมสมมติว่ามันขึ้นมาโดดๆใหญ่ๆเลยนะ กลางเนินเนี่ยกลางเนินอาทิตย์เลยเนี่ย อันนั้นก็คือคุณทำงานอะไร คุณอยากเป็นอะไรคุณชอบงานตำแหน่งคุณก็จะได้เป็นถึง ตำแหน่งสูงสุดในองค์กรนั้นๆเช่นกัน ผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณดูแลให้คุณบริหาร ชัวร์เลยนะครับบอกว่าเส้นทำงานใหญ่ใกล้ชิดนายได้ไงพอดีมันคือความสร้างสรรค์นะมันคือความสร้างสรรค์มีความคิดมีความสร้างสรรค์ในการบริหาร มันใหญ่ความรับผิดชอบก็ใหญ่แต่อย่าลืมนะว่าถ้าทำผิดขึ้นมาเนี่ยคุณก็เจออะไรที่มันใหญ่ๆเหมือนกันนะ มือที่ผมเห็นเป็นมือผู้หญิงมีคดีก็มีไอ้สามเหลี่ยมนี่แหละอยู่บนเนินอาทิตย์นะอยู่มีสามเหลี่ยมบนเนินอาทิตย์ แล้วบังเอิญว่ามันดันมีเส้นเชื่อมลงไปในช่องเสียหายนะ ก็เลยเอาจุดเล็กจุดน้อยมานำเสนอ ดูอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ หนึ่งคือตำแหน่งการงานก็จะสูงนะครับสองก็คือจะได้ทำงานใหญ่สามได้ทำงานใกล้ชิดกับคนที่มีระดับมีชนชั้นมีตำแหน่งที่สูงได้นะครับสี่คุณจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ห้าคุณจะมีเกียรติมีชื่อเสียงในการยอมรับในวงสังคมในมวลหมู่คณะถ้าคุณไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจึงตั้งชื่อว่าสามเหลี่ยมตัวนี้ทำงานใหญ่ใกล้ชิดนายนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าภาพมุมที่นำมาเสนอภาพที่ขีดเส้นให้ดูมันไม่ชัดนะ ก็ให้ดูเอาเปรียบเทียบกับในภาพหน้าปกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขีดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเนี่ยมันจะมาประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมของมันอยู่แบบนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง มาอย่างนี้สำหรับคนนี้นะเนี่ยมันจะเลยแยกกันเป็นเอกเทศ ไม่ใกล้กัน แต่ถ้าบางคน มีเฉพาะไอ้ตัวนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยโดดเด่นเนี่ยอันนี้จะโดดเด่น นะโดดเด่นเหมือนกันเลยนะครับสามเหลี่ยมบนเนินอาทิตย์นะ เสียมันก็คือภาระที่คุณได้รับมามันต้องกดดันนั่นแหละนะครับ สามเหลี่ยมในมุมอื่นจุดอื่นก็ไล่ดูในวิดีโอที่ทำลงไว้ก่อนหน้านี้หลาย นานแล้วนะครับแต่ถ้ามีจุดอื่นที่น่าสนใจนะเดี๋ยวก็จะเอามานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ก็มีโดยประมาณนี้นะครับสามเหลี่ยมทำงานใหญ่ใกล้ชิดนายได้นะครับ